พุทธ อภิวรรณเคลื่อนไหวแล้ว หลังย้ายไปอยู่ช่อง แปด เปิดตัวพร้อมหน้าใหม่ เรียกได้ว่าหลังจากเมื่อวานนี้ สิบห้า มีนาคม เฮียฮอสุรชัย ผู้บริหาร อาร์ เอส และช่อง แปด ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ภาพร่วมเฟรมกับพุทธ อภิวรรณ ขณะอยู่ที่บริษัท อาร์ เอส Group ระบุว่า ยินดีต้อนรับผอ.ข่าวช่อง แปด คนใหม่ คุณพุทธ อภิวรรณ จะมาสร้างปรากฏการณ์ข่าวช่อง แปด ทางหน้าจอและออนไลน์ พบกันเร็วนี้สนุกแน่นอนต่อมาหลังจากเฮียฮอประกาศ พุทธ อภิวรรณ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ระบุว่าขอบคุณเฮียฮอที่ให้เกียรติผม มาร่วมงานกับช่อง แปด และขอขอบคุณคุณดูทุกท่านที่ยังติดตามถามหา ในห้วงเวลาเดือนที่ผ่านมา ยังมีผู้ใหญ่หลายท่าน ที่ผมกราบขอบคุณที่ทุกท่านหวังดีส่งไมตรีจิต ถามไถ่ ถึงแม้จะไม่เคยมีโอกาสได้เจอกันเลยก็ตาม ขอบคุณพี่สรยุทธ์บุคคลข่าว ที่ผมชื่นชอบและชื่นชมมาโดยตลอดที่ได้ฝากความปรารถนาดีมายังผู้ใหญ่ให้ผมได้รับทราบ รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากครับ ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัย ที่ฝากความปรารถนาดีมาให้สม่ำเสมอ ผมได้รับรู้และซาบซึ้งมาก รวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่ให้เกียรติคนธรรมดาอย่างผม ให้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็น ซึ่งผมไม่นึกว่าจะได้พบมาก่อน กราบขอบพระคุณมากๆครับ และกราบขอบพระคุณคนดูทุกท่าน ที่ให้เกียรติตามชม ผมพร้อมจะกลับมารับใช้แล้วครับขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ